ใครจะรู้ครับว่าที่นี่มีหมู่บ้านมุสลิมอยู่ด้วยครับ เป็นชุมชนมุสลิมที่อยู่กันมานานเกือบ แปดสิบ ปีแล้ว อยู่ที่ตำบลทับกฤชใต้นะครับอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ ส่วนทางมาถ้ามาจากนครสวรรค์ก็จะไกลหน่อยนะครับ แต่ถ้ามาจากชุมแสงก็จะใกล้หน่อยครับ ทางเข้าก็ลึกลับพอสมควรนะครับ ส่วนมากเขาจะรู้จักกันนะครับ ถ้าคนไม่เคยมาไม่มีทางมาถูกแน่นอน นี่ก็เป็นทางไปมัสยิดนะครับ เห็นไหมครับ มัสยิดอยู่ทางซ้ายมือนะครับ มัสยิดของมุสลิมเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมของหมู่บ้านนะครับ คนที่มาอยู่ที่นี่นะครับเขาอพยพกันมาจากชวัยนะครับ จังหวัดอ่างทองเมื่อประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีที่แล้ว มาตั้งรกรากสร้างครอบครัวกันที่นี่ เขาบอกว่ามากันประมาณร้อยกว่าครอบครัวก็มาทำมาหากินทำไร่ทำสวนนะครับ
ก็มาทำ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆมัสยิดนะครับ จะเห็นว่า โล่งมาก อันนี้เป็นบ้านที่อยู่ติดมัสยิดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็จะมีอาวุโสท่านหนึ่งนะครับ
เมื่อก่อน
ชื่อบังหวังนะครับ ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ท่านก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ท่านก็จะดูแลมัสยิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของลูกหลานของท่านนะครับ รอบๆมัสยิดก็จะเป็นพี่น้องกันหมดส่วนมาก และบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านของอาวุโสท่านนี้นะก็คือบังหวังนะครับ ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ส่วนการประกอบอาชีพที่นี่ก็ทำนาทำไร่ทำสวนนะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับ มันก็เป็นบรรยากาศแบบแตกต่างจากในเมืองโดยสิ้นเชิง หลักๆเราก็จะเห็นแต่เป็นพวกผู้ใหญ่นะครับที่ทำมาหากินทำสวนทำนาแบบนี้นะครับ เด็กๆวัยรุ่นก็จะน้อยหน่อยนะครับ ในชุมชนก็มีทั้งพุทธมีทั้งมุสลิมอยู่รวมกันนะครับครับ อย่างร้านนี้นะครับก็เป็นร้านขายลูกชิ้นทอดนะครับ พอดีเราก็เจอเราก็เลยซื้อกันนะครับ พวกเราก็ได้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่นี่นะครับ อันนี้ก็คือบังอบูซัตนะครับ คนนี้ก็เป็นคนเข้าอิสลามแต่เข้านานแล้วนะครับ ก็มีครอบครัวเป็น เป็นมุสลิมอยู่ที่นี่นะครับ มีลูกประกอบอาชีพที่นี่ ส่วนอาวุโสท่านนี้นะครับเรียกว่าเป็นอาวุโสที่นี่แล้วนะครับ ก็คือบังอีซานะครับ ท่านก็เป็นคนเข้าอิสลามได้ภรรยาเป็นคนที่นี่นะครับ แต่ว่าท่านก็อยู่ที่นี่มาจะห้าสิบปีแล้วนะครับ ท่านก็ให้ภรรยานะ อ่าสอยมะม่วงเขียวเสวยให้นะครับ เอาไปกินนะ ส่วนที่มัสยิดนะครับ ชาวบ้านก็เอาข้าวโพดมาให้ เอามะม่วง เอาไข่เป็ดมาให้นะครับ เอาปลามาให้นะครับ ทุกอย่างที่พวกเขาเอามาเนี่ยพวกเขาปลูกเองเลี้ยงเองนะครับ ผมก็เลยต้มข้าวโพดกินเองซะเลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากครับส่วนนี้ก็คือน้องฮานิฟกับน้องการ์ตูนนะครับ เด็กๆที่นี่ลูกหลานคนที่นี่นะครับ วันที่เราไปนะครับฝนตกด้วยนะครับ ตอนเรามาเนี่ยร้อนมากเลยนะครับ แต่พอเราไปอยู่สามวันเนี่ยฝนตกทั้งสามวันเลยครับ แล้วก็อากาศดีบรรยากาศแบบนี้เลยครับ ชุ่มชื้นดีมาก ใครจะรู้แล้วครับว่าใจกลางเมืองใจกลางท้องทุ่งนาแบบนี้ไกลมากขนาดนี้นะครับ
ใคร
จะมีชุมชนมุสลิมอยู่ด้วยนะครับ มีมัสยิดมีลูกหลานมุสลิมที่อยู่รวมกันเนี่ยเยอะมากเลยครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าทุกวันนี้บรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันมีอะไรมาใหม่ตลอดใช่ไหมครับ โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับ แต่พวกเขาก็ยังดำรงชีวิตอยู่ที่นี่นะครับและนี่ก็คือชุมชนมุสลิมที่นี่นะครับถึงมันจะอยู่ไกลแสนไกลหน่อยนะ
เขาก็บอกว่าที่เนี่ยจะเป็นชุมชนมุสลิมที่เติบโตขึ้นและเด็กๆได้เรียนหนังสือได้เรียนศาสนา
แต่พวกเราก็ยังไปเยี่ยมเยียนกันครับ